我们一起学猫叫，一起喵喵喵。
สวัสดีครับผม เช้านี้เราอยู่กันที่ หน้าตู้ฟักอีกเช่นเคยครับ ก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับผมที่เขาถามไว้นะครับว่า ลูกไก่เกิดแล้ว มันไม่ยอมเกิดนะครับ เราต้องทำยังไงนะครับ ก็คือเพื่อนเขาเกิดไปหมดแล้ว แต่เขายังไม่เกิดนะครับผม ปัญหาแบบนี้เราจะเจออยู่แล้วนะครับสำหรับ การฟักไข่ในตู้ฟักนะครับผม อย่างชุดที่เหลืออยู่ใน ถาดฟักนะครับ ก็จะประมาณ2ฟอง3ฟองนะครับ จะเกิดช้ากว่าเพื่อนนะครับ ส่วนชุดข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นชุดที่2นะครับ ที่เกิดช้านะครับ ชุดแรกเนี่ย เข้าตู้ฟักเตาตู้อนุบาลไปหมดแล้วนะครับผม โดยวันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการทำคลอดนะครับผม ช่วยเขาเกิดนะครับ นี่ครับ ลูกไก่ที่ยังติดอยู่ในเปลือกไข่นะครับผม
เราจะขาย
โอเคครับผม ลักษณะที่เราจะช่วยในการทำคลอดก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ก็คือ ปกตินะครับ เนี่ยครับ อย่างลูกไก่อย่างวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม ลูกเป็ดเนี่ยมันจะเกิดตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับผม เสาร์อาทิตย์ก็ทยอยเกิดนะครับ แล้วก็ยังจะมีบางฟองนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับผม เขายังไม่เกิดนะครับ อย่างฟองเนี้ย ผมสังเกตไว้นะครับ เนี่ยครับ ผมจุดไว้ตรงนี้นะครับ ทำเครื่องหมายไว้นะครับแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเจาะมาตั้งแต่วัน เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ มันยังไม่เกิดเลยนะครับผม เราก็ต้องช่วยทำคลอดนะครับนี่ครับ เพราะปกติแล้วถ้าเขาเจาะนะครับ ถ้าเขาเจาะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เป็นรูเล็กๆแบบนี้ ปกติเขาจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงเขาก็จะคลอดออกมานะครับ แต่ในลักษณะนี้ มันผ่านมาเป็นวันแล้วครับ ถ้าเราไม่ช่วยทำคลอดเขาก็จะ ตายคาไข่หรือไม่ก็ แกะออกมาช้าช่วยทำคลอดออกมาช้าก็จะทำให้เขาพิการได้นะครับผม ก็วิธีง่ายๆครับไม่มีอะไรมากก็ช่วยกันแกะแบบนี้ครับ พอดีผมไม่ได้เอาขาจับกล้องมา ก็เลยใช้แกะมือข้างเดียวนะครับ แล้วก็ อีกข้างหนึ่งถือกล้องนะครับ ก็แค่นี้นะครับ แกะออกมานะครับ ก็ช่วยแกะที่มันติดเปลือกไว้นะครับ นิดนึงก็เดี๋ยวเขาก็จะดันตัวออกมานะครับ ผมจะไม่แกะเขาออกมาทั้งหมดนะครับผม ก็ช่วยแกะในตอนที่ เปลือก ไข่ที่มันเป็นเมือกแล้วก็ติดตัวเขาไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ในตู้เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเขาแข็งแรงนิดนึงเขาก็จะดันตัวออกมานะครับ นี่ครับ ที่มันดันตัวออกมาไม่ได้ก็คือไอตัวเมือกครับ มันแข็งตัวแล้วติดกับเปลือกไข่ครับ แต่ตอนนี้เราช่วยเขาแกะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะพยายามดันตัวออกมานะครับผม โอเคครับ